ประเด็นที่ทีบอกว่าทุกครั้งอ่ะมันต้องร้อนมันต้องแจ่วฮ้อน
อืม
ทีนี้ทำไมไม่พูดคำว่าร้อน เพราะว่าต้องการให้ได้รหัสเลย เพราะการที่เรา กระตุ้นตัวเรา มันจะได้3อย่าง มันจะได้สั่น ตัวสั่น ตัวสั่นเนี่ยมันจะทำให้เกิดเสียง ตัวแสง มันอยู่ที่เดียวกับความร้อน เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเวลาเดียวกันเนี่ยกระตุ้นตัวเราเนี่ย ให้รู้เลยว่าตัวย่อขยายเนี่ยย่อขยายนะ เวลามันขยาย
อืม
ส่วนย่อ มันขยายตั้งแต่ศีรษะจดเท้า
ขยายส่วนย่อขยายตั้งแต่ศีรษะ
ใช่อะไรคือย่อย่อก็คือ ตัวปอดเราเนี่ยครับ ตัวช่วง ยืดย่อยืดหดยืดหดเนี่ยใช่
ยืดหด
ไอ้ที่มันยืดหดเนี่ยแหละครับ
หด
มันต้องยืดหด แล้วสามารถส่งผ่านครสวิ่งไปได้ให้ทั้งตัว นี่คือคำอธิบายเพราะฉะนั้นไอ้ทั้งตัวเขาเรียกว่าหุ้มกระดูก
หรือเรียก
ถ้า SPD เนี่ยเวลาเจนเรียกอ่ะเจนโดนเตือนว่าหลังๆมาเวลาเหมือนกับ
SPD
เวลาคุณทำใบ เอกสารแล้วคุณคิดตั้งแต่ต้นกลางปลายเสร็จแล้วอ่ะคุณไปพูดปลายดูนะ ถ้าคนที่ทำงานอาจจะเข้าใจ
ใช่
ว่าพูดถึงอะไรแต่คนข้างนอกไม่เก็ต
ถูก
เหมือนกันเจนก็เหมือนกันบางทีจะเพลินเผลอเจนจะไปพูด SPD ไปเลยเพราะว่า
อืม
SPD มันก็คือนามของ ไอตัวหุ้มกระดูกนั่นเอง
หุ้มกระดูก
โอเคนะ
โอเค
ตัวหุ้มกระดูก ตัวแม่มันก็คือย่อขยายหรือยืดหดนี่แหละนะครับ
ยืดหด
ส่วนตัวที่จุดระเบิด ก็คือตัวกระพริบจากตุบตับ ที่มันกระตุก กระตุบกระทิบกระพริบเนี่ยครับ เป็น ignition หรือมัน arc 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 ignite เนี่ย
อืม
ไปที่อากาศ ไอ้ที่เรากักมันไว้ในตัวเราเสร็จปุ๊บ คำว่ากักไว้ในย่อขยายเราเนี่ยเสร็จปุ๊บนะ มันไม่ทัน มันไม่พอ ถ้ามันจะทันมันพอมันก่อนจะเริ่มวัยทำงาน พอเป็นวัยทำงานมันเป็นวัยรุ่นตอนปลายมันไม่ทันส่วนมากพุงมันจะเลยอก
อืม
ถ้าพุงเลยอกคุณผมบอกให้เลยว่าคุณเสียเวลาเปล่ามากถ้าเราไม่ ขโมยหรือว่าไม่มีทักษะที่จะขยี้มันเราจึงต้องใช้ตัวหุ้มกระดูกเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันเป็นส่วนย่อของยืดหดเนี่ย ทำแทน เสด็จก็คือเราไม่ได้กระตุ้นย่อขยายแล้วทีนี้ยืดหดเนี่ยเราไม่ได้กระตุ้นแล้ว เพราะเราถ้าเรากระตุ้นเราจะใช้อากาศหรือธาตุปรมัตถ์ในการวิ่งเข้ามา
อากาศ
แล้วก็ใช้ ignition ของตุบตับเนาะ
ใช่
แต่เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะให้มันมีประสิทธิภาพสูงทันที
อืม
ถ้าตอนเด็กอ่ะคือไปท้าเด็กๆทำเราแพ้หมด
ถูกต้อง
โอ้โหเด็กมันทำโอ้โหมันแบบ
เป็น
บรรเจิดมากอ่ะ
ใช่
มันทำได้ทุกอย่างด้วย
ใช่
แต่เราไม่ได้ทุกอย่างเราจึงต้องย้อนรอยก็คือเอาหุ้มกระดูกมาทำแทนเพราะฉะนั้นทางเมื่อกี้มันไม่ใช่ท่านะ ห้ามคิดว่ามันเป็นท่าเด็ดขาดเพราะถ้าคิดว่ามันเป็นท่าปุ๊บเป็นเรื่องเลย
เป็นค่ะ อืม
มันจะล็อก ถึงจุดหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็นทำ ตามทีไปก่อนเนี่ยเพื่อไปหาตัวเรา ให้มันออนไลน์
อืม
พอถึงจุดหนึ่งเวลาทำไปเรื่อยๆทางมันจะออกมาเองจากบอทเรา มันจะบอกเราเลยว่าเราจะไปทางไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องเลี้ยง 60-40 ไว้ ให้ทรมานอยู่เสมอนั่นแหละคือหัวเชื้อจึงบอกว่า
อืม
พอเริ่มสตาร์ทเนี่ยครับ ได้ง่ายเลยอ่ะ ต้องทำให้ตัวเองมันแจ่วฮ้อนก่อนวิ่งทั่วร่างแจ่วฮ้อนเนาะที่หุ้มกระดูก
อืม
เสร็จปุ๊บในแต่ละครั้งต้อง MP PM ด้วย ถึงจะดีถ้าไม่ PMP เนี่ยมันไม่ไล่ลมอ่ะมันไม่ใช่ไล่ลมเดี๋ยวมันไม่ครบโอเคนะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ คือไอ้กรดอเนี่ยไอ้ต่อคลสเนี่ย
อืม
มัน คือซอฟ ให้เราเนี่ยไม่ทรมานมากนะ
อืม
ไอ้กรดอก้นโด่งเนี่ย
อืม
ก้นโด่ง 100% เนี่ย
ค่ะ
มันมี50และมันก็มีเกือบติดพื้น เคยลองติดพื้นหรือยัง
ยังไม่เคย
มันจะน่าเกลียดมากแต่มันจะทรมานมากนึกออกนะก้นโด่งไม่ต้องทำ
อืม
ก้นโด่งก็ไปอย่างนี้เนาะ
ใช่ ทำประจำ
แต่ว่า50มันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย50มันจะต้องคล่องงี้ โอเคนะ
อ่าฮะ
นี่50อันนี้ก้นโด่งเนาะ 100%
อ่าฮะ ร้อยฮะ
อันเนี้ยที่ทำว่าให้มันตึงขาหลังเลย
อ่าฮะ
เนี่ย แต่ ไอ้ดองติดพื้น เนี่ยมันแทบจะไปอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ
เห็น
โคตรทรมาน ที่จะถามคืออะไร ถาม MP
พี่จะถาม ใช่ MP PM เนี่ย MP เนี่ย
ก็คือปากอะดู ปากมันออกจมูก เห็นไหม
ไม่ต้องเกิน
ไม่เกินดิจะเกินทำไมเราต้องการให้มันออก เราเอาไว้ทำตอนที่มันโชกร้อยนะ
อืม
ก็เราทรมานมาหรือเรากระชอก
ใช่ อืม
มันจะโชกร้อย
อืม
เอามาทำตอนโชกร้อย MP เนี่ย เป็นแล้วนะเสร็จปุ๊บ พอเราเร่ง speed ตอนที่มัน choke เพราะ choke อะมันไม่ได้อย่างนี้หรอกมันจะต้อง ดูนะ เราจะเล็มฝีปากบนเนี่ยดันปิดรูจมูกเลย น้ำมูกน้ำอะไรให้มันหายแต่ คือน้ำมูกไหลช่างมันก็เราต้องการเคลียร์ แต่มันจะมีจังหวะที่มันกระชอกคือมันปะทะกึกมันเอาไม่ออก ให้สวนทางเลยก็คือ เข้าจมูกออกปาก ห่อ ให้มันคือทำไมต้องห่อเพราะต้องการให้มันอ่ะบีบไม่ให้อากาศออกนั่นเองอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมพอเราเข้าปากเราเอาริมฝีปากไปปิดจมูกก็เพื่อไม่ให้มันออกง่ายอีกเหมือนกัน อย่าลืมคอรสอเสียงสองข้าง
โหอืม
ใช่ห้ามเลยเด็ดขาดไม่เอาแต่ช่วงแรกสำหรับคนไม่เคยอ่ะ มันจะรู้ทันทีแล้วมันไม่เท่ากัน เคยยัง นั่นแหละ มันไม่เท่าก็ดันให้มันเท่าเพราะฉะนั้น ตัว MP มันใช้จังหวะโชคร้อย ของทุกๆอย่างที่เรากระชอกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อืม
พอมันเหลือ60เริ่มไปทำตัวอื่นได้เริ่มคิดแล้วว่าจะเอาตัวไหนอีกถ้าบอทมันไม่วิ่งมาบอกนั่นแหละครับไปต่อทางต่อทางไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยซึ่ง
อืม
ทำทั้งหมดตอนนี้ ไปหาตึงห้ามเลยตึงไปหาเจ็บแต่มันมีบางคนชอบทำให้เจ็บ ชอบทำให้ปวด
ดีไหม
เขาดี
อ๋อ
เขาดีไอเราดีไหมเราต้องลองเอง
ใช่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเจ็บกับไม่เจ็บมันจะให้ผลลัพธ์ที่ ต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อืม
แค่ตึงมานี่มันก็ไม่ไหวแล้วอะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่เขาเจ็บหรือเขาปวดอยู่อะ ถ้าเขาจะได้จากเจ็บกับปวด มันจะต่างจากไม่เจ็บไม่ปวด คนละโลกเลย แล้วพอเขาไปเล่นเจ็บกับปวด มันก็เลยจะเหนือกว่า
อืม
มันเหนือกว่ามันให้ประสบการณ์ที่ เขาเรียกว่าชิมจนชินแล้วด้านชา พอด้านชาเสร็จปุ๊บอะครับ คือเราต้องทำเองนะไม่ใช่เชื่อผมนะ พอด้านชาสุดท้ายแล้วอะครับ มันจะหนามากเหมือนรับแรงต้านได้มาก
อืม
พอรับแรงต้านได้มากอะครับ มันเลยกลายเป็นว่ามันอึกถืดทน
ค่ะ
นั่นเองอะนี่เคยโดยส่วนตัวแต่ว่าสำหรับนี่คือได้ยินมาเนี่ยมีสองท่านคือเพศแม่เขาทำแบบนี้เขาทำให้มันเจ็บ ซึ่ง เขาจะได้หรือไม่ได้อะไรนี่ก็อีกเรื่องแต่ว่าเราจะรู้ว่าในเจ็บมันมีของดีซ่อนอยู่ก็แล้วกันนี่คือ คร่าวๆอ่ะหมูปลาหมดไปแล้วอะไรอย่างอื่นอีก
ที่สงสัยเนี่ยก็คือการเต้นเวลาเราเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ย
ครับ
ควรที่เวลาคือจะต้องทำให้มันเหงื่อออกก่อนใช่ไหมไปโดนแดด
ไม่เอาใหม่ต้องทีละคำ คำว่าเหนื่อยมากๆเหนื่อยมาก ก็คือกระชอก อย่าเท้า
อ่ะ
ยืนเลยครับ
อ่ะ
คือเราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็บิดหัวไหล่ช่วย
อืม
บิดหัวไหล่ช่วยเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้เพิ่งได้เมื่อกี้นี่เองนะให้ยกแขนขึ้นเนี่ยขึ้นลงแล้วเอามือเราเนี่ยครับ ดึงจิกเข้าไปเลยครับ
อ๋อ
จิกแล้วดึงเข้าให้เจ็บเจ็บแล้วปล่อยเจ็บแล้วปล่อย
อืม
โอ้โหมันจะให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยโยกขึ้นโยกลงด้วย
โยกด้วย
แล้วก็ดึงจิกเนี่ยครับดึงจิกช้าๆข้างล่างเนี่ยครับ หมุนคว้านเนี่ยครับ
อุ้ยอ่า
คว้านไปเรื่อยคว้านไปเรื่อยจิกด้วย